สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็พามาตัดต้นข้าวนะครับ ผมนะ ตัดต้นข้าวเอาไปให้วัวครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่ข้าวผมดอกนะครับ พอดีเจ้าของนาเขาว่าหญ้ามันเยอะนะครับ ก็ให้มาตัดให้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขามันก็ดีสำหรับข้าวเขานะครับ อันนี้ผมตัดไปเมื่อสองสามวันที่แล้วครับ ดูมันปงออกมาแล้วนะ มันแทงยอดออกมาแล้วต้นข้าวมันเร็วด้วยดินะครับ ถ้ามันได้น้ำนะ แต่เผอิญว่ามันแรงครับนะ ปีนี้แล้งครับไม่มีน้ำลงเลยนะครับ ก็เลยทำให้ ต้นข้าวบริเวณนี้มันไม่สวยเท่าที่ควรนะครับนะก็เลยข้อดีของการตัดต้นข้าวนะครับ ก็ กำจัดวัชพืชภายในตัวนะครับ ผมเนื่องจากมันมีหญ้าหวายหญ้าอะไร เยอะแยะนะครับ ในการตัดต้นข้าวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับต้องดูลักษณะข้าวนะครับ การตัดนะ ว่าข้าวนะครับ ตอนนั้นอ่ะมันมีการตั้งท้องหรือยังนะครับ มันแต่งตัวหรือยังนะถ้าเกิดว่าตั้งท้องหรือแต่งตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องห้ามแตะโดยเด็ดขาดนะครับ ถึงตัดก็ตัดได้แต่ใบนะครับห้ามตัดถึงกลางลำต้นนะครับนะเดี๋ยวข้าวเราจะเสียนะครับ ตอนนี้นะครับข้าวที่ผมตัดเนี่ยผมตัดต่ำนะครับ ต่ำกว่าครึ่งครึ่งลำนะครับ ต่ำกว่าครึ่งต้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าข้าวนะครับ มันเกิดช้านะครับ มันไม่มีมันยังไม่ได้ถึงขั้นแต่งตัวนะครับ ผมผมก็เลยตัดต่ำไปนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะสูบน้ำนะครับ เดี๋ยวนะสูบมาเตรียมรอแล้วตัดตัดแปลงนี่หมดปั๊บสูบน้ำเติมใส่นะครับ เอาให้ท่วมไปเลยนะครับ มันเป็นข้อดีครับของการตัดต้นข้าวนะครับกำจัดวัชพืชในตัวไล่แมลงไปในตัวนะครับ แล้วก็ ไอ้ที่เราจะสูบน้ำใส่มาเนาะพอใส่ให้มันท่วมไปเลยนะ ให้มันท่วมไอ้ที่เราตัดไปแล้วนะท่วมไปเลย พอท่วมปุ๊บที่นี่ต้นข้าวนะครับ พอมันได้น้ำนะครับ ต้นข้าวจะมีการแทงนะครับ แทงยอดออกมาเนาะต้นข้าวนะครับ ภายในสามสิบนาทีนะครับ มันจะมาประมาณสักหนึ่งเซนแล้วนะ มันจะแทงยอดได้เร็วมากสามสิบนาทีมาหนึ่งเซนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นข้าวเนี่ยเป็นข้าวที่ ถ้าได้ยิ่งยิ่งได้น้ำยิ่งจะดีครับ ยิ่งแต่ชะลูดออก นะครับชะลูดออกเร็วที่สุดนะครับ ก็เลยเจ้าของนาเขาว่าให้มาตัดให้หน่อยนะครับ เลยเลยว่าเออเดี๋ยวผมตัดให้ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาสูบน้ำใส่นะพอใส่ใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ หญ้านะครับ ที่เราเติมน้ำลงไปเนาะมันท่วมไปเลยนะต้นหญ้านะครับ มันจะเกิดการเน่านะครับ แต่ต้นข้าวไม่มีปัญหาครับ ต้นข้าวเดี๋ยวมันจะชะลูดดัน ให้สูงเหนือน้ำมาเองนะครับ ไม่เป็นไรครับต้นข้าว แต่หญ้านี่เน่าแน่นอนครับ หญ้ามันเกิดช้ากว่าข้าวนะครับ เติมน้ำให้มันเต็มนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ดูฝั่งโน้นผมตัดมาได้สามสี่วัน ปลาไปคืบกว่าแล้วเนอะฝั่งโน้นเห็นไหมเขียวๆนะครับนั่นแหละตัดหมดแล้วนี่ นาบิ้งนี้ผมตัดหมดเลยนี่ ก็นี่เดี๋ยวจะตัดให้หมดครับผมนะก็ ส่วนต้นข้าวหญ้าผมก็จะเอาไปให้วัวกินนะครับมือดีมากเลยครับ เจ้าของนาเขาก็ได้ประโยชน์นะครับ ไอเราก็ได้หญ้าให้วัวกิน มันเป็นวิถีแบบว่า พึ่งพากันนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ นั่นแหละครับเจ้าของนาก็บอกว่าดีมีคนมาตัดให้มันก็ดีนะครับ เป็นการกำจัดวัชพืชต้นหญ้าภายในตัวเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำใส่นะครับ เพราะแปลงนี้นะครับส่วนมากจะหญ้าขึ้นนะปีที่แล้วไม่ได้ตัดครับ ไม่ได้ผลผลิตข้าวนะครับมีแต่ต้นหญ้านะครับข้าวก็มีรวงครับแต่ว่ารวงมันสั้นมากนะครับไม่ยาวแค่นี้ <laughs> นะครับแล้วปีนี้เจ้าของนาบอกให้มาตัดเลยนะครับ ปีนี้นะปีหกหกนี่ผมตัดข้าวไปสามเจ้าแล้วครับ คือเขาให้ให้ให้ไปตัดเนาะเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเลี้ยงวัว เขาก็เลยให้เราไปตัดนะครับเพื่อจะเอาหญ้าไปให้วัวแล้วเขาก็ จะได้ต้นข้าวที่สมบูรณ์นะครับที่อวบนะครับ ได้ข้าว นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่านะเพราะว่ามันไม่มีวัชพืชมารบกวนนะครับ ประหยัดเจ้าของนาครับไม่ต้องฉีดยาฆ่ากำจัดวัชพืชนะครับไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับนะดินของเราก็จะดีนะครับไม่ไม่แห้งกร้านนะครับผมไม่แน่นจนเกินไปนะ ดีมากครับผมนะต่างคนต่างได้ครับผมเขาได้ข้าวเราได้หญ้าให้วัวนะครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับประการใดก็ ฝากนะครับหรือว่าไม่ถูกต้องยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับนะนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ